ประเทศไทยเราเป็นหนี้เยอะมาก หนี้ประเทศเยอะ สูงยันเข้าไป60กว่าเปอร์เซ็นต์ของ จีดีพี แล้ว ซึ่งเรามีเพดานไว้อยู่ที่70เพราะนั้นถ้าจะกู้เงินมาลงทุนอีก มันจะกู้ไม่ไหว เพราะนั้นรัฐบาลจะต้องหาทางลด หนี้ ลดหนี้ลดเพลดหนี้ด้วยการเพิ่ม จีดีพี กับด้วยการ ลดหนี้ลง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พูดยากพูดง่ายทำยาก แต่ต้องทำ นั่นก็คือการเพิ่ม GDP GDP จะเพิ่มได้ ต่อเมื่อเราต้องเติมเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ วันนี้เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจเรา มีน้อย เราถึงโตน้อยกว่าทุกแห่งในโลกโดยเฉลี่ย เพราะเนื่องจากว่า เราดูดเงินออกจากระบบเยอะ ผมได้คุยกับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการคลัง และด้านกฎหมาย ผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลออกพันธบัตร ขายให้สถาบันการเงินเป็นส่วนใหญ่ สถาบันก็เก็บพันธบัตรไว้ แล้วถึงเวลาก็รับดอกเบี้ยไป ไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจอะไรเลย พอดีบังเอิญว่าประธานาธิบดีทรัมป์ ได้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีรอบสอง เอาจริงเอาจังกับเรื่องของคริปโต โดยเฉพาะเรื่องของบิตคอยน์ก็ดี เรื่องของการสร้างเงินสกุลใหม่ผ่านระบบเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย เพราะนั้น อเมริกา กำลังจะเพิ่ม เม็ดเงินเข้าไปในสู่ระบบเศรษฐกิจในรูปของคริปโต เพราะนั้นถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่ทันเขา เราทำอย่างไรที่ไม่เป็นความเสี่ยง ไม่ให้ประชาชนเกิดความเสี่ยง อันหนึ่งก็คือเรื่องของพันธบัตรที่เราต้องออกทุกปีปีละ800,000 ล้านอะไรโดยประมาณเนี่ย เอาเม็ดเงินตรงนี้มาสู่ระบบเศรษฐกิจดีไหมนั่นคือวิธีที่ผมคุยกับบรรดานักการคลังทั้งหลาย ผมบอกว่าเราออก พันธบัตรและขายบุคคลทั่วไป เช่นว่า1,000 บาทก็ขายซื้อได้10,000 บาทก็ซื้อได้ แล้วอายุพันธบัตรสั้นๆเพื่อที่จะสามารถเอามาหมุนเวียนในตลาดได้ ออกเป็นรูปของเหรียญหรือคอย ในที่สุดเนี่ยเงินเหล่านี้ก็จะตกไปอยู่ในมือประชาชนที่พร้อมใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ดอกเบี้ย ใช้ก็มาหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ มันดีกว่าเอาไปไว้ที่สถาบันแล้วไม่ได้ใช้และแช่ไว้ถึงเวลารับดอกเบี้ยเราไป นะครับอันนี้ก็จะเอามา ใช้กับทาง ทุกภาคทั้งประเทศ เพื่อจะให้เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ไม่งั้น จีดีพี เราไม่มีทางโต ทำนายทีไรก็2 กว่า2 กว่าผมฟังแล้วทุเรศ ผมว่าก็จะต้องทำให้มันขึ้นไปถึง 4-5 ให้ได้ นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ ก็เพื่อเราจะได้เพิ่ม สภาพคล่องเข้าสู่ภาคอีสานได้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเนี้ย อย่างที่ผมเคยพูดหลายรอบ ระบบทุนนิยมเนี่ย คือไม่มีทุนไม่มีทางที่จะก้าวหน้าได้ แต่อีสานเป็นภาคที่ถูกดูดเงินออกเอาของมาขายที่ทางในอีสาน ขายได้ก็เก็บเงินส่งกรุงเทพ เงินที่หาเลี้ยงได้ไม่ได้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ ที่อีสาน กลับไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของกรุงเทพ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องดึงเงินให้หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจที่อีสานให้ได้ แล้วถ้าดึงไว้ไม่พอก็ต้องเอาพันธบัตร ของรัฐบาลเนี่ย มาหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจในอีสานต่อไป นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นวิธีเดียวที่ไม่ต้องไปพิมพ์แบงค์ เราเอาหนี้เนี่ยแหละ ที่รัฐบาลต้องเป็นนี่แหละมาหมุนเวียนเป็นหนี้ประชาชนดีกว่า ประชาชนได้ใช้ อันที่สองคือว่า เมื่อเงินเนี่ยถูกออกจากระบบเศรษฐกิจของอีสานเนี่ย การจ้างงานมันหายไป สังเกตดูไหมครับว่าคนอีสานต้องไปอยู่กรุงเทพ ไปทำงานตามโรงงานต่างๆตามภัตตาคารตามอะไร เพราะว่าที่บ้านมันไม่มีงานทำ ผมไปหลายที่ที่บอกว่าเจอแต่ ปู่ย่าตายายเลี้ยงหลานตัวเล็กๆหมด คนวัยทำงานไปอยู่กรุงเทพหมด เพราะฉะนั้นความคนที่เก่งๆคนที่ฉลาดหายตามเงินไปหมด ก็จะขอดึงกลับ ขอจะดึงกลับมาภาคอีสาน เพื่อให้ภาคอีสานเนี่ยมีเงินหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและมีงานทำคนอีสานจะได้อยู่กับครอบกับครัว เพื่อให้สังคมมันมีความเข้มแข็งขึ้น ดีกว่าพ่อแม่ไม่อยู่อยู่แต่ปู่ย่าตายายเด็กโตขึ้นมาก็ติดยา นี่คือสิ่งที่จะต้อง รีบหมุนกลับ